วันนี้เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แก่นักเรียนนายร้อยที่มีผลการศึกษาดี ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ให้ศิษย์มีความรู้ความสามารถ เพื่อจะสำเร็จการศึกษาออกไปเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ ใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกที่ควรได้อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยเฉพาะสถาบันโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่ได้หล่อหลอมให้นักเรียนเป็นนายทหาร ออกไปรับใช้ราชการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสุขแก่ประเทศชาติบ้านเมือง หลังจากพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาดีเลิศเหรียญทองและรางวัลการศึกษาดีมากเหรียญเงินแก่นักเรียนนายร้อยแล้ว ได้พระราชทานพระราโชวาทถึงบทบาทการทำหน้าที่ที่ดีของทหาร ว่าต้องรู้จักการเสียสละช่วยเหลือผู้อื่น
การเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นอย่างนักเรียนนายร้อยก็ได้ มีงานที่ช่วยเหลือชุมชนหลายอย่างเช่นการ ออกไป ช่วยให้ ชาวบ้านหรือประชาชน ทำงานวิสาหกิจต่างๆให้เกิดรายได้ดียิ่งขึ้น หรือใน ปีที่ผ่านมานั้นมี อุทกภัยมีภัยธรรมชาติต่างๆนักเรียนนายร้อย ที่มีโอกาสก็ได้ออกไปช่วยเหลือทั้งเพื่อนนักเรียนนายร้อยที่บ้านประสบภัยครูบาอาจารย์ที่บ้านประสบภัยหรือบุคคลอื่นๆก็ได้ตอนหลังนี้ได้ทราบว่ามี เรือเป็นพาหนะที่จะเข้าไป ปฏิบัติงานได้ก็ได้ช่วยเหลือเป็นทั้งส่วนตัวทั้งส่วนที่เป็นของโรงเรียนก็นับว่าเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ได้ทำประโยชน์ เวลานี้ บุคคลทั่วๆไปก็กำลังตื่นตัวกันในเรื่องที่จะทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ไป ช่วยเหลือเวลามีเหตุร้ายนั้นก็ยังเป็นถึงจะเป็นเรื่องเศร้าใจแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่คนไทยเราได้ช่วยเหลือกัน อย่างเต็มความสามารถ
สมเด็จ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก โดยมีพลโทดนัยมีชูเวศ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า คณาจารย์ ศิษย์เก่า ข้าราชการและนักเรียนนายร้อย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเสด็จไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ผู้แทนนักเรียนนายร้อย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ ธูปเทียน แล้วทรงเจิมตำราเรียน เพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนนายร้อย พร้อมพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาเหรียญทองคำและเหรียญเงิน สำหรับนักเรียนนายร้อยที่มีผลการศึกษาดีเลิศและดีมาก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน หกสิบห้า นาย ต่อมาเวลา สิบห้า
อื่นตามสมควร
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา สิบนาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยผู้แทนนักเรียนนายร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียนจากนั้นทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนนายร้อยแล้วพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แก่นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สามที่มีผลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทองคำ ยี่สิบสาม นายและผลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน สี่สิบสอง นายในสาขาวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสารวิศวกรรมสรรพวุธวิศวกรรมอุตสาหการวิศวกรรมสำรวจวิศวกรรมเครื่องกลเทคโนโลยีสารสนเทศวิทยาการคอมพิวเตอร์เคมีประยุกต์ทางทหารวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมและสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา
จากจะตั้งใจ
ราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนนายร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ ธูปเทียน เสร็จแล้วทรงเจิมตำราเรียน เพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักเรียนนายร้อย จากนั้นพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาแก่นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่มีผลการศึกษาดีเลิศและดีมาก โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับเป็นทุนกระหม่อมอาจารย์ ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับนักเรียนนายร้อย เป็นเวลากว่า สามสิบ ปี ซึ่งได้หล่อหลอมนักเรียนนายร้อยที่มีคุณภาพออกมารับใช้สังคมและประเทศชาติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราช
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าวันนี้เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ในการนี้ได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงสี่เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียนและทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนนายร้อย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงได้รับการบรรจุเป็นนายทหารประจำการในตำแหน่งอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทรงงานสอนที่กองวิชากฎหมายและสังคมศาสตร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน สำหรับในภาคการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้เริ่มการเรียนการสอนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่ในวิชาเลือกเสรีหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยซึ่งเป็นวิชาบังคับ โดยทรงสอนสัปดาห์ละสองวันคือในวันอังคารและวันพุธ โอกาสนี้ได้พระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แก่นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่มีผลการศึกษาดีเลิศและดีมากจำนวน หกสิบห้า นาย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นสถาบันการศึกษาทางทหารในระดับอุดมศึกษาในสังกัดกองทัพบก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามโรงเรียนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระผู้พระราชทานกำเนิดสถาบันการศึกษาแห่งนี้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ปัจจุบันมีพลโทดนัยมีชูเวศเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนมีนักเรียนรวม เจ็ดร้อยหกสิบสี่ นาย
เรียนหนังสือกันมาได้ประมาณ
ห้าสิบสี่ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก การนี้ทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาวงกลม จากนั้นเสด็จเข้าสู่หอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนนายร้อย ต่อจากนั้นพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แก่นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สามที่มีผลการศึกษาดีเลิศได้รับรางวัลเหรียญทองคำ ยี่สิบสาม นายและนักเรียนนายร้อยที่มีผลการศึกษาดีมากได้รับรางวัลเหรียญเงินจำนวน สี่สิบสอง นาย ปัจจุบันโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเปิดสอนหลักสูตร สี่ ปี ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในสาขาวิชาต่างๆ อาทิ วิศวกรรมโยธา เทคโนโลยีสารสนเทศ เคมีประยุกต์ทางทหาร และสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสอนเพื่อประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้แก่นักเรียนนายร้อยมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมา